มาแล้วครับ เกมที่ชื่อว่า Fall Guys วันนี้มาสนุกกับน้องไอเดียปุ๊บปูปุ๊บปูปุ๊บปูยูฮูไอเดียจะพามาเล่นกันนะคะนะเห็นหน้าไอเดียละโอ้โอ้โอโอ้โอ
เอา
อ๋อ
โอ้โอ้
ไปเราไปเล่นเว้ยไปแล้วไอเดียกดไปแล้วโอ้โหน้องเดียจะพาไปเล่นเกมกันบ๊ายบาย Baby Shark จึ๊ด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  Baby Shark ไปเลยด่านอะไรเนี่ยอู้โอ้ทำไงอู้พร้อมหรือยังน้องไอเดียพร้อมหรือยังคะแข่งขันหรือยังพร้อมหนึ่งไป go ไปแล้ว อู้ตกที่ทางไหนอะทางไหน ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ ทางนี้ ว้า ไปแล้วว้าตก มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ปึ๊บล็อกนี่ กระโดดกระโดดอุ้ยตกอีกแล้ว เอาเอ้ยไม่ตก โอ้ยเบรกไม่อยู่โอ้ย <laughs> มันไม่เจอไม่ผ่านละหนู ไปเลยลูก ไปแล้วลูกไปแล้ว
ป้าป้า
ในที่สุดเราก็ถึงเส้นชัยแล้ว โอ้ย หลง มันต้องหลบ มันต้องหลบดิ เอาเดียเรียกกวนพ่อทำไมคะเอามันมองไม่เห็นกวนพ่อทำไม ไปแล้ว <laughs> เย้ น้องเดียชนะเลิศ